อืมน้ำเย็นด้วย
อืมพี่น้ำเย็นจ้ะ
ใช่
เห็นปะล่ะ
มาเยอะมันเนี่ยขี้ข้านลุกได้กินได้หนักเลยกินได้หนักเลยขี้ข้านลุกได้เจ็บ
เอาตัวนั้นมาไปสิ
เอาเอาเน่าเนาะผักกาดนี่กันเนาะ
โอ้เจ็บ บ่แม่นเป็นอันนั้นบ่เน่าดอก
บ่ปาดออกทิ่ม
เอากระจอกกินทางในมันเด้เถ่าเอ้ยโอ้ยนั่งเลยก็ว่าปวดขาว่ะ
เว้ยเอา
แกกินทางในมันก็ได้เอานะ
เอาเคียอ่ะสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวแลงมันกันนำกันตำบักหุ่งทอดกุ้ง ผัดกุ้งพ่อแม่พี่น้อง
โอบ
คั่วกุ้ง
อบกุ้ง
เคียบหมูพ่อแม่พี่น้องมามา
สบายดีสวัสดีพี่น้อง มามากินข้าวนำกันพี่น้องตำมะฮุงตอนกลางคืน <laughs> อ่าหกโมงแดง
มีผักกระถินพร้อมเลยพี่น้องเอาในสวนนั่น
<laughs> ปกติในสวนเขียบหมูเฮ็ดเอง
<laughs> มามา
ว่าแม่นหยังกุ้งตัวเยอะๆ
เข้ามา เข้ามากินน้ำปลาน้ำลุงลูกหลาน
หมู่คู่เอ้ยมาเด้อมากินอันกุ้งใหญ่จัมโบ้จัมโบ้จัมโบ้
อ่ะลงไม้ลงมือ
เชิญเชิญเชิญ
ยังในมันหูหมดเลยว่าแม่มันก็บอกเบิด
บ่เห็นเด้เนาะ
อืม
มาเลยจ้ามาเด้อจ้าเขียบหมูเด้อจ้า <laughs> เฮ็ดเองทอดเอง
โอ้หนาวเลยพ่อแม่พี่น้องมันนี่มื่นลบศูนย์พ่อแม่พี่น้องหนาวสุดๆ
อืม เจือหนาๆเด้อเจ้าเด้อ
อืม
ตรงตีนก็เอาหนาๆใช่ไหมชงกับเจาะหนาๆเนี่ยอันตรายจักเขาว่าประกาศบ่เฮ็ดงานบ่จักเฮ็ดคือเก่าเนาะถูกใจหัวหน้านอนกุ้งตัวใหญ่ๆ
อืม
ตำบักหุ่งกินแดง เป็นกระจอก หาแนวกินน่ะแต่เว้นน่ะซอกตู้เย็น เอาหยังมากิน
โธ่เผ็ด
แกงขี้เหล็กมื้อวานนี่ก็กินแล้ว ก็เปลี่ยนอาหารแล้วบัดนี้
ตัวใหญ่นะพ่อแม่พี่น้องกุ้ง
กุ้งจัมโบ้เด้
เบิ่งเบิ่งนู่น สาวเพิ่นซื้อมาปะเมียให้
ของเจ้านางใหญ่ เพิ่นไปโรงเรียนด่ะ แต่เดือนสิบเอ็ดพู้น ซื้อมาถิ่มใส่ตู้เย็นไว้ให้แม่ ซี้นปลา ปลาทูน่า แล้วก็ปลาแซลมอน เอามาถิ่มไว้ให้แม่ กุ้ง สองสามถุงพู้น ถุงหนึ่งน้อยน้อย
อืมนั่นอืม
บ่เห็นลงใจ กินก็แซ่บอยู่หัก บ่ค่อยถูกใจ หมอหนังมักแต่กุ้งก็พอ เอาบ่น้ำจิ้ม
หืม บ่นี่แหละพอแล้ว
น้ำจิ้มก็มี
อืม
จิ้มซีฟู้ด
พ่อแม่พี่น้อง
ห้ามออกเลยนะ
ทำเถอะส่ง
อืมแซ่บพี่น้องตำมะฮุ่งกันเลย
กุ้งก็ย่ำเต็มปากเต็มคำอืม
มักเคยว่าติ
อืม
พ่นของข่อยเพื่อเป็นหมาของเจ้าคือเป็นเนาะมันก็ทีเนี่ย
เวลามันมีบอลวินโดว์แจ้ง มันถูกแสงแดด
แจ้งก็บ่เกิดเอามาหลายปีแล้วนี่เศร้าเศร้าปีแล้วเนาะ
อืมเราทำงานเวียนเราเฮ็ดเวียกเสาหกปีแล้ว
เศร้าปี ของน้องพ่นอยู่แคนาดาเป็นหมาเป็นพวงอยู่
เจ็บหัวเข่าแข้งขา
ไปที่ ไปฟลอริดาสิฮะเอาต้นที่มันเป็นหมา
ต้องเอามาบ้างนั่นกะเอาไปให้เห็น
เอาให้หมู่ ให้หมู่
อืม
หมู่ก็กินอยู่บ่เช้าเลยเดี๋ยวนี้
เป็นหมาก
ข้อยสิเอาตัวมันเป็นหมากกว่านี้สิเอาเอามา
ของเฮาก็เป็นมากปีแล้วกินนี่มันฮอนยามซิโนมันก็บ่ได้กินเลยเด้
ปีนี้ก็เป็นดอก
อืม
แต่ว่าบ่มีหมากเอาเข้ามาเอามาตัดง่ามันเด้บ่ตัดก็ได้เฮือนเฮาต่ำต้องไปตัดอันนี้เอาลงขี้ดินด้วยแบงเอาลงขี้ดินเนี่ยเอากระพือชุบไปกระพือตรงหามานะชุบไป
มันบ่มีหมาก น้ำบุทนหรอกแต่สิบเอาพวงแบ่งออกปลูกมัน
เขาลอง เวลามาตกยวนพอลาดินได้อยู่นะ อ่ะ
อืม
เจ็ดชัดกันคือกันมันตกโบราณเดินร้ายได้เหมือนในปีนี่นะ
อืม
จะไปขึ้นยังไง ร้ายเด้อ
ของเขามันตกบหลายดิ
โอ้ยปีนี้จะมาท่วมรถเขาน่ะ ชนูน่ะ ท่วมรถได้เปล่า
อืม ในเนี่ย มันหุ่งนวลนี่คือจะขมเนาะ
โหน บ่ได้คม ปากจะว่า
ว่ามันหุ่ง
ว่าทำไมคมไหน แช่ไปเลยนะบางหู จะเพิ่งคือว่าได้นะ
ยามฮ้อนกินตำหุ่งมันยังแซ่บ กินยามหนาวแล้วมันเข้ากับ <laughs> แม่นบอกพ่อแม่พี่น้อง
อิหยังเขากับ
หนาว <laughs>
<laughs> เขาได้ผิด
มันเข้ากับยามหนาวเลย
น้องว่าเขากลับเป็นยังเขากลับวะ
มันยังเข้ากับเบิด <laughs> ก็ให้ผมว่าพ่อแม่พี่น้องได้หัวเนี่ยนะ หอยก็เข้ากับคือกัน เต็มบนในห้วยนี่ไปหาบุมีเลย มันมุนขี้ตม มันหนาว
น้ำตาออกพี่น้อง แจ็คเพชรแจ็คเดือหัว หัวก็ว่าเขา
กุ้งนี่ตัวมีหัวแซ่บกว่า ตัวบ่มีหัวมันบ่แซ่บ ตัวมีหัวมันมีน้ำมันมันนะพ่อแม่พี่น้อง เวลาเขาผัดนะแซ่บ อืมอิ่ม
อาบน้ำแล้วบ่เนี่ย
เรียบร้อย อาบสายพาแลบ
โอ้คนอาบโดนนะ
<laughs> มันหนาวพ่อแม่พี่น้อง <laughs> หกร้อนดูดีกันเลยพอ
ข้อยอาบโดนแล้วค่ะ
<laughs> เอ้ยตัวอิ่มพ่อแม่พี่น้องขอบมกขอบใจลูกหลานติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้สองตายายเด้อพี่น้อง
บ่ต้องขอมขามโฆษณาเด้อว่าแต่
อืมถ่ายพอได้ให้พี่ให้น้องเบิ่ง
เห็นกันว่าแต่
เมืองนอกเมืองนาพอได้เห็นกัน
คู่มื้อ
ขน้อยก็บ่เห็นพวกท่าน พวกท่านก็สิเห็นขน้อยจังซี่แหละอยู่เมืองนอกเมืองนาหากินเช้าค่ำตื่นมื้อเช้าเห็นหน้าจังว่ายังพ่อแม่พี่น้องชีวิตคนเฮา
ไปฮอดพุ่นเนาะ
อืมต้องคิดอย่างมากมายหากินเช้าค่ำก็พอละกินง่ายนอนง่ายพอแม่นบ่พ่อแม่พี่น้องแนวใดแซ่บๆซื้อมากินแนวใดแนวใดบ่แซ่บบ่ต้องซื้อมากินชีวิตคนเฮาเกิดชาติเดียวครั้งเดียวในชีวิตตายไปแล้วจักได้เกิดบ่ได้เกิด <laughs> คือเพิ่นว่าทำบุญทำทานไปหาจักได้จักบ่ได้ <laughs> แต่ว่าเฮ็ดตามความเชื่อบ่เชื่อก็อย่าลบหลู่คือเพิ่นว่าหั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง
อืมแข็งกว่า
น่ะมันแข็งโพดบ่
อืม
มันยังติดอันนี้เบิ่ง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 
แซ่บบ่
จักหนาวได้พ่อแม่พี่น้องอยู่นอกเดี๋ยวนี้โอ้ขี้คอมื่นลบศูนย์หมู่หนาวสุดๆมื่นนี่ใส่เครื่องกันหนาวหนาๆได้มื่นนี่บางเทื่อเข็นมันสิถ่ายรูปให้เบิ่งเด้อเครื่องหนาหนาวส่ำใดเครื่องกันหนาวนุ่งมื่นนี่โธ่แต่ว่ามีแดดแต่หังหนาวเย็น
มันสิล่มมันสิล่ม
อืม
ข้อยว่ามันสิล่มเพิ่นจะว่าไว้
อิ่มแล้วบ่เขานี่
อิ่มนะโอเค
อนุญาตไปขอล้างมือก่อนเด้อ
ไป
อืม
กูก็กินโตเดียวผัวกินสองบ่ได้สาม
จักประมาณสองสามโต
ขน้อยบ่มักปานใดก็อันนั้นกุ้งปูนี่แหละกินเล็กๆน้อยๆกินอยู่กินได้ก็บ่มักปานใดโอเคพี่น้องอยู่ดีมีแฮงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อโอ้ยไปหัวเจ้าของนะบัดนี้ไปโศกให้มานพี่น้องเอ้ยอย่าขามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อบาย